สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เรามาดูความคืบหน้าการทำกำแพงกันดินของบ้านสวนกันต่อนะคะ ตอนนี้ช่างก็กลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าช่างทำไปถึงไหนแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ด้านข้าง อันนี้ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็ก่ออิฐบล็อกขึ้นมาหมดแล้วนะคะ 1 เมตร แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะทำทับหลังอีกทีนึง เทคานข้างบนนะคะ นี่คือถ้าเราก่อขึ้นมาแล้ว ถึงตรงนี้นะคะ เนี่ยคือสุดๆแล้วเขาจะทำแค่นี้ ตรงนี้เวลายืนก็ประมาณไหล่แอดลอมนะคะ แต่เดี๋ยวเขาจะขุดดินตรงนี้เข้าไปไว้ข้างในด้วยที่เขาขุดออกมา เพราะว่าข้างในมันก็จะเป็นแบบเป็นโบอย่างนี้ใช่ไหมคะ อุ๊ย โอ้โห เปื้อนเลย มันยังไม่แห้ง <laughs> คิดว่าแห้ง นี่ก็คือ เดี๋ยวเขาเอาดินตรงนี้มันก็จะดูสูงอีกหน่อยนึง แต่เนี่ยเสาเพราะว่าเสามันเป็นเสา2 เมตร เขาฝังลงไปข้างล่างก็ประมาณ50 เซนประมาณนั้นนะคะ ก่อขึ้นมาเมตรหนึ่งมันก็จะเหลืออีก50 เซน ตอนนี้เขาก็เทไว้ เทคานไว้ เสียงก็ฟ้าร้องครืน อุ๊ย ยังเปียกอยู่เลย ถ้าฝนตกตอนนี้แห้งไม่ทันแน่นอนเลย แต่ว่าถ้าตกตอนดึกๆหน่อยน่าจะโอเคนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เทเย็นไปหน่อย แสดงว่าเขาเพิ่งเทเสร็จเมื่อกี้นี้ แต่ฟ้าก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะ ถ้าเป็นไปได้ภาวนาให้คืนนี้อย่าตกเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันบ้าง นี่คือด้านหลัง ด้านหลังที่จริงมันจะแค่ตรงนี้ แค่ตรงนี้นะคะ ที่ว่าคานตรงนี้ แต่คราวนี้เราก่อขึ้นไปก็สูงนะ อุ้ยท่วมหัวแอดลอมเลยนะคะ FC นี่นะคะ ด้านหลังเวลายืนแล้วก็ท่วมหัวพอดีเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะเทนั่นอีก ก็จะมีอะไรนะ มีเอ็นมีเทเหล็กเส้นอะไรอีกก็ไม่รู้ ข้างบนอีกนะคะ อันนี้ก็คือสูงนี่แหละ โอเค เดี๋ยวถ้าเขาทำเสร็จมาแล้วก็ เราก็จะฉาบด้านนอกก็เหมือนของพี่ยูโรนะคะ นี่คือของพี่ยูโรที่เขาทำไว้ อันนี้ก็จะเป็นของแอดลอม นี่ตรงนี้ ก็พอดีแหละ อันเก่า ก็สูงกว่ากันนิดนึง ตรงนี้เป็นด้านหลัง ก็โอเค สูงท่วมหัว พอดีหัวเลย เราเข้ามาด้านข้างกันต่อ อึ๊บ ว้ายกะเพรามาขึ้นตรงชะอมอีกแล้ว <laughs> เยอะเลย นี่คือที่ช่างทำไปแล้วนะคะ อึ๊บ โอ๊ย อุ๊ย อึ๊บ อุ๊ย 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 เดี๋ยวเขาจะขุดดินข้างนอกเอามาใส่ข้างในนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหลัง จะเป็นด้านหลังคือทุ่งนา ตรงนี้จะเป็นมุมแล้วก็มาต่อเชื่อมกับด้านข้างนะคะ ตรงเสานี่ก็จะพอดี ต่อไปตรงโน้นเสาก็จะเหลือสูงขึ้นไปประมาณ 50 เซน 40-50 เซนประมาณนั้นนะคะ ว้าย มีดอกแล้ว ผักกระเจี๊ยบมีดอกแล้ว ฝาก FC เป็นกำลังใจด้วยการชมคลิปย้อนหลังจนจบคลิปไม่ข้ามด่านที่พิราวรรณ ชาแนลด้วยนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือน พิมพ์หาชื่อช่องพิราวรรณ ชาแนล กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ มีดอกแล้ว